สวัสดีครับคุณผู้ชมที่เคารพทุกท่านนะครับพบกับผมวิเชียรบ้านทุ่งนะครับวิเชียรยูทูบเบอร์วันนี้พาคุณผู้ชมมาชมการเตรียมความพร้อม ในการจัดงานพระราชทานเพลิงศพท่านพระครูโกศลเวทอดีตเจ้าวาดวัดวัดแหลมแล้วก็อดีตเจ้าคณะอำเภอหัวไทร นะครับจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับซึ่งกำหนดงานเริ่มนะครับ วันแรกวันที่แปดวันที่เก้าวันที่สิบเมษายนปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับแล้วก็กำหนด พระราชทานเพลิงศพ ท่านพระครูโกศลเวทในวันอาทิตย์ที่สิบเมษายนนี้นะครับเวลา บ่ายสามโมงนะครับบ่ายสามโมงเป็นต้นไปนะครับคุณผู้ชมครับก็ถือว่าชมการเตรียมความพร้อม ในการ เตรียมงานนะครับตอนนี้ทางทีมงานคณะ เจ้าหน้าที่ผู้เกี่ยวข้องก็กำลังที่จะ ประดับประดาตกแต่งความสวยงามของเมรุแห่งนี้นะครับซึ่งเป็นเมรุชั่วคราวที่ตั้งอยู่ที่ในวัดแหลมแห่งนี้นะครับคุณผู้ชมครับ ครับอย่าลืมนะครับชมคลิปวิดีโอคลิปนี้แล้วช่วยกดติดตาม กดกระดิ่งทั้งหมดได้ด้วยนะครับจะขอบคุณมากทีเดียวถ่ายคลิปวิดีโอครั้งนี้ได้รับการสนับสนุนสัญญาณอินเทอร์เน็ตจากร้านขจรเกียรติฟาร์มวังไซเดิม บริหารงานโดยคุณดำสุวรรณรัตน์ติดต่อได้ที่หมายเลขศูนย์ แปด สี่ หนึ่ง ตอง แปด หนึ่ง ห้านะครับคือในเต็นท์ประรำพิธีที่ใช้ประกอบศาสนพิธี ของสงฆ์นะครับซึ่งโอ้โหใหญ่โตมโหฬารนะครับ ยาวหลายเมตรทีเดียวนะครับ ถือว่าสุดยอดแล้วครับสุดยอดมากๆครับการเตรียมงานที่เลื่อนมาจากปีที่แล้ว มาวันนี้สมเกียรติสมศักดิ์ศรีกับตำแหน่งเจ้าคณะอำเภอหัวไทร และก็อดีตเจ้าวาดวัดแหลมในโอกาสนี้นะครับก็ทุกท่านที่มีส่วนร่วม ในการช่วยงานครั้งนี้นะครับหลายๆฝ่ายก็คงรับเอาส่วนบุญ ส่วนกุศลและก็ขออนุโมทนาสาธุมาอย่างทุกๆท่านด้วยครับ นี่ครับโดยภาพรวมนะครับสวยสดงดงามเหลือเกินนะครับ สวยงามมากนะครับเป็นเมรุที่พี่น้องชาวอำเภอหัวไทรและผู้ที่ผ่านไปผ่านมาก็ไม่เคยเห็นนะครับเป็นเมรุที่ทาง ทีมงานก็ได้จัดเตรียมไว้นะครับสวยสดงดงามนะครับก็ยังไงก็แล้วแต่ ก็เป็นสัจธรรมชีวิตนะครับอนิจจังสังขารนั้นไม่เที่ยงจะหลีกเลี่ยงเกิดแก่เจ็บตายไปไม่พ้นเล็กหรือใหญ่ไพร่ผู้ดี มีหรือจนร่างของตนอยู่บนกองเพลิงเชิงตะกอนมรณะธัมโมหิมรณังอนัตติโต ความตายเป็นเรื่องธรรมดาใครเล่าจะหลีกหนีได้พ้นครับคุณผู้ชมครับเป็นไงบ้างครับบรรยากาศการเตรียมงานเตรียมความพร้อมก่อนถึงงานพระราชทานเพลิงศพท่านพระครูโกศลเวทสุดยอดอลังการงานสร้างนะครับ สมเกียรติสมศักดิ์ศรี ของ อ่าพระ นักเทศน์ชื่อดังนะครับหรือพ่อท่านม่อนะครับท่านม่อที่รู้จักกันในนามพระนักเทศน์ชื่อดังก็ถือว่ามีญาติโยมพุทธบริษัทนะครับผู้ที่มีความศรัทธามีความเลื่อมใส ในวัดแหลมแห่งนี้นะครับมาถึงวันนี้มีแต่ความว่างเปล่านะครับเนื่องจากว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่พระพุทธองค์ได้ตรัสไว้นะครับว่ามนุษย์คนเราย่อมเป็นไปตามกฎของไตรลักษณ์ กฎไตรลักษณ์ก็คือเกิดขึ้นตั้งอยู่และก็ดับไปนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างไม่มีอะไรที่จะยังยั่งยืนนะครับก็เป็นอนุสติให้กับพุทธศาสนิกชนทุกท่านนะครับ ได้สำนึกว่าคุณงามความดีเท่านั้นที่จะ รักษา อยู่คู่ฟ้าคู่ดินคู่ กับ แผ่นดินแห่งนี้ไว้นะครับอย่าลืมนะครับชมคลิปวิดีโอคลิปนี้แล้วช่วยกดติดตามกดกระดิ่งทั้งหมดให้ด้วยนะครับจะขอบคุณมากทีเดียวครับ